เป็นรัฐาธิปัตย์
เอ่อคิดเอาเองครับ
แล้วนิรโทษตัวเองไหม
ไม่มีทาง ไม่มีทาง
อืม
คุณสุเทพจะเป็นรัฐาธิปัตย์ไหมฮะถ้าทำสำเร็จอย่างที่พูดบนเวที
ไม่เป็นประกาศเลิกเล่นการเมืองนับตั้งแต่ถ่ายโอนอำนาจไป
เราจะออกคำสั่งแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีของประชาชน แล้วเราจะได้เอารายชื่อเหล่านี้ ที่คิดได้เนี่ยครับว่าจะตั้งใครตั้งใคร ขึ้นไปกราบบังคมทูลพระเจ้าอยู่หัว ลงพระปรามาภิไธยโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐบาลของประชาชน เท่มากกว่านั้น ลุงกำนัน ในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะผู้ยึดอำนาจจะเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
เป็นรัฐาธิปัตย์
เอ่อคิดเอาเองครับ
แล้วนิรโทษตัวเองไหม
ไม่มีทาง ไม่มีทาง
เท่มากกว่านั้น ลุงกำนัน ในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะผู้ยึดอำนาจจะเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
คุณสุเทพจะเป็นรัฐาธิปัตย์ไหมฮะถ้าทำสำเร็จอย่างที่พูดบนเวที
ไม่เป็นประกาศเลิกเล่นการเมืองนับตั้งแต่ถ่ายโอนอำนาจไป
ลุงกำนัน ในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะผู้ยึดอำนาจ
คุณสุเทพจะเป็นรัฐาธิปัตย์ไหมฮะถ้าทำสำเร็จอย่างที่พูดบนเวที
ไม่เป็นประกาศเลิกเล่นการเมืองนับตั้งแต่ถ่ายโอนอำนาจไป
ลุงกำนัน ในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะผู้ยึดอำนาจ
ไม่มีทาง ไม่มีทาง
ลุงกำนัน ในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะผู้ยึดอำนาจ
คุณสุเทพจะเป็นรัฐาธิปัตย์ไหมฮะถ้าทำสำเร็จอย่างที่พูดบนเวที
ไม่เป็นประกาศเลิกเล่นการเมืองนับตั้งแต่ถ่ายโอนอำนาจไป
ลุงกำนัน ในฐานะที่เป็นหัวหน้าคณะผู้ยึดอำนาจ
ไม่มีทาง ไม่มีทาง
แต่ว่าผมไม่เข้าใจจริงๆว่าการชุมนุมที่เริ่มต้นมาจากการต่อต้านกฎหมายนิรโทษกรรม จะเดินไปถึงจุดที่จะต้องออกกฎหมายนิรโทษกรรมตัวเองในที่สุดถ้าทำสำเร็จจะเป็นแบบนี้
คุณณัฐวุฒิเชื่อว่าจะออกนิรโทษกรรมตัวเอง
ฟันธงครับถ้าปฏิวัติประชาชนสำเร็จเป็นแบบนี้แน่นอน
ผมสู้คดี พวกผมสู้คดีแน่นอน
แบบนี้แน่นอน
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 พวกผมสู้คดีแน่นอน